ผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
งวดนี้
บ่าวเฒ่าสวัสดีด้วยครับผม
บน ตรงตรง
ครับ
บนตรงตรง
ผ้ามาตามแนวทางบนครับของปูสี่ศูนย์ครับ
กลับมาปูเนี่ย บนไม่ต้องกลับบ่
บน บนไม่ต้องกลับ
บนไม่ต้องกลับ
ครับ
บนไม่ต้อง
ล่างกลับด้วยครับผม นี่ครับ เอาปูแปดสี่แปดหามันคือตรงกัน บนกับล่าง
มันลงแบบนี้
เป็นบ่ครับผม อืม แปดสี่แปดหาครับผมเนาะตรงกันครับผม
บนนี่มันลงแบบนี้
ครับผม
ครับมาพอพ่อเซียนอุดรเด้อครับผมอยู่วัดปูสี่ศูนย์ครับมื้อนี้
ครับ
ครับ
ตัวบน
ปูเน้นนะครับผมบนครับผม
เน้นแล้วเน้นแปดเนี่ยแปดหลักสิบ
หลักสิบ
แมน แปดหลักสิบ
แปดหลักสิบพี่ปู แล้วเลขสามตัวนะครับผมเนาะนี่ครับผม
เลขสามตัวอันนั้นสองตัว
นี่สองตัวครับผม แปด หลักสิบครับผม บนกลับด้วยล่างก็กลับด้วยครับผมเนาะ <laughs> ยังไงก็ ยังไงปู
แล้วแต่สิพิจารณา
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆบนยังไม่ออกตัวกลับ
ครับ
เฉพาะสูตรนี้เด้
ครับปู
ยังบอกตกกลับพี่ปู ปูวงกลมเนี่ยปูบนปู
มัน มันวิ่งแปดอยู่
เนี่ยปู วงกลมเนี่ยครับผมบนจะจะคูสองคูนะครับ
สิบวงกลม โอ้ยจะเพิ่มวงกลมนะ
เอาปูวงกลมนี่ปูเนี่ยแปดสี่แปดหาตัวเก้านี่ไหม
ครับ เอาครับ พ่อเซียนอุดรครับ
เป็นบัวปู
ครับท่านผู้ชมครับ
มันจะเป็นจังซี่
ที่แพ้ลูกซื้อพระหัตถ์เด้อ
แนวทางของพ่อเซียนอุดรเด้อครับงวดนี้ครับงวดวันที่
พระหัตถ์ซื้อเก่งจริงเลย
โอ้ยพอจะวันละพอ
สิบเจ็ด ครับผม
จะว่าเถอะ
มามาพ่อเพิ่นอยู่วัดปูสี่ศูนย์พ่อเพิ่นมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี พ่อเพิ่นครับผม ครับ
เขาแยกออกจากสามตัวนะ
สามหนึ่งห้าหนึ่งห้า สามหนึ่ง
เห็นบ่ครับผม
ครับ
มันจะเป็นห้าคู่
พ่อเซียนอุดรเด้อ
แปดสี่แปด
บน
ครับผม
ห้า
ตรงตรงบนตรงตรง
เซียนอุดรตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆครับ
ล่างกลับด้วย
บนตรงๆไม่ต้องกลับดิปู
แมน
ล่างกลับด้วย
แมน
อืม
เน้นแปดหลักสิบตัวเดียวบน
แปดหลักสิบตัวเดียว แล้วพ่อ
ครับผม
คือบ่ ของปูนะ
คือครับคือคือ
นั่นบ่
ครับครับคือผม ผมมักตัวนี้ สำหรับเลขปู ชุดชุดนี้ชุดนี้แหละชุดนี้แหละที่เข้าประจำ
ครับ อืมแล้วชุดบนเนี่ยพ่อพ่อมักมักตัวไหนชุดบนน่ะ
ชุดบน ชุดบนนี่ คาราคาซัง
จังไหนพ่อท่านได้ตัดสินใจบอกคือว่าคาราคาซัง
ครับยังไม่ได้ตัดสินใจผมตัดสินใจแต่ชุดนี้ของปูสี่ศูนย์
ชุดล่าง
เข้าประจำเลยดิครับนี่
ครับพ่อ
อืม
อืม
ส่วนส่วนบนนี่หลักหน่วยจะเป็นตัวนี้
โอ้
เพียงแต่เราเอา แปดมาใส่ซื่อ
ครับ
มาจับหลักหน่วยมันซื่อ
ครับ
แล้วเลขเลขที่เคยมาบ่อยๆก็คือสามแปดห้านะครับนะ
ครับ
สามแปดห้า
ครับ เลขที่มาบ่อยที่สุด
ยังบ่พอ
สถิติตัวนี้ ปีปีหกสี่ถึงหกห้ายังไม่หลุด ตรงตรง
ครับ
ตรงตรงบน
แต่ว่า แปดสี่ก็มายากเนาะพอเนาะ บ่ออกกระเทีย
แมน
แปดแปดเก้าก็บ่ยาก
ครับ
แปดเจ็ดก็บ่ออกกระเทียแปดหามาดูกับหมูกับแปดหกเนี่ยแต่แปดหาเด่นกับหมูผมว่า ไม่ยากไม่ง่ายกับหมูแปดหา
ที่พ่อถือประจำนะก็คือสามแปดห้า
ตัวนี้ ปีปีหกสี่ถึงหกห้ากับวัดในหลุด
สามห้าแปด
ครับพ่อ
สามแปดห้า
เดินดี
ครับผม
พ่อถือ ดูที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นเลขประจำตัวพ่อพร้อม
เป็น แมนพอเป็นเลขขยันมากพร้อมครับผมตัวแปดหานะครับผม
ครับ เป็นเลขประจำตัวพ่อพร้อม
แปดซีนี่ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะมาแค่งวดเดียวเด้อพ่อ
ครับ
ซีนี่มายากปีที่แล้วซีมาแค่สองสองครั้ง
แต่ว่าไม่ไม่เห็นในเลขของ ปูนี่ ผมมักเลยล่ะสามแปดห้า
ครับ
ของพ่อคือยังบ่มีแปดหาพ่อ
บ่มีครับผม
อืม นี่นะครับของพ่อครับผม สามหนึ่งหาหนึ่งหาล่างสามหนึ่งครับผม บนวิ่งหนึ่งล่างวิ่งหนึ่ง เรียกปูของเส้นก่อนคือผมคือเลยหนึ่งครับผม
มันคืออยู่
คนละสูตร คนละสูตร
ของคนก็คือ
มันบอก นี่ครับผมเนาะ
งวดที่แล้ว ผมเสียดายครับ ผมบ่ได้มาหาปูครับ
สองตัวบนด้วยครับท่านผู้ชมครับพี่น้องแคปเอาครับ
คันผมมาหาปูนี่สี่สามศูนย์แปดตรงด้วยนี่
แม่น
เพราะว่าผมเห็นวงกลมไว้ศูนย์สามแล้วก็สามแปดต่อมาใช่ไหม
ศูนย์
บ่แมน
ผมมัน
สามศูนย์
บ่แมนพ่อ
มักจับ
สามแปดสาม
ศูนย์สามแล้วก็แปดสาม
แปดสามมันมา
แมนครับผม
นั่นละพ่อมักเอาเอาต่อกันทั้งนั้นนะ
อ๋อศูนย์สามแปด
จับยัดจับยัด งวดก่อนๆก็จับยัด สองสามห้า
สองสามห้า
พ่อมักจับยัด
อ๋อครับผม
กันมาว่างไหนก็ถือ สามตัว
เป็นได้ปูครับผมงวดนี้ เลขปู มีแต่แปดแท้ครับผมปูแปดบนแปดล่างเนาะ
แปดเด่นเด่น
เด่น
แม่นบ่
แม่นแปดมันเด่น
ครับ อืม
เด่นบนเด่นล่างแปด
ครับขันสายมักเมื่อยสายออกกำลังกายนี่คือให้เด่นแปดเล่นบ่ปูโอ้ครับผม
แม่น แม่น ตัวบักไงมังเกิงเลย
โอ้ครับ
แปดมันสิ
สายมักเมื่อยอย่าพลาดเด้วยครับบนล่างแปดตัวเดียวครับ
มีตัวรองบ่ครับปู่ ครับ นอกเหนือจากแปดนะครับ
บ่มีตัวรอง
ครับผมบ่มีตัวรองครับพี่น้อง
แปดเดินบนเดินล่างเลย
แปดงวดก่อนมันก็สามเด่นบนเด่นล่าง
อืม ครับ
สาม มานี่สามเล่เล่ปักหลักร้อย
ครับ
สาม
อืม
งวดที่แล้ว งวดงวดก่อนนั่นหนึ่งปักหลักร้อย
ครับผม
งวดที่ผ่านมา สามปักหลักร้อย งวดนี้ยังสิเป็น มันระหว่างสองกับสามปักหลักร้อย แปดปักหลักสิบ
ครับ
ครับผม
นั่นละ เดือนดีดี ปีหกสี่หกห้า บ่หลุด งวดนี้เฮาลุ้นต่อ
อ่า แต่ว่าฟัน
มันบ่ทันได้ออกตัวกลับดอกบนออกแต่จังสีเลขตรงๆกันเลย
ครับ
ตัวนี้มันจะออกอยู่ว่าเลขลอกเก่า
ยังว่าว่าตัวนี้นะ จังได้
เต้าเลขตัวนี้เต็มสูงวดที่พอ
เลขเลขลอกเก่าเด้
แม่น
เต็มสูงวดซื้อบ่ได้
บ่ได้
ครับผม
ผมเนาะ
ที่ผมมักที่พ่อมักเด้อพ่อมักแปดห้า
ผมก็มักแปดหาแล้วพ่อ
เพราะว่าเพราะว่าบนบนของพ่อมันเฮ็ดได้ท้ายห้า
ครับ ครับผม
แปดห้าแล้วพ่อพ่อหลักร้อยพ่อได้ สองกับสามหลักร้อยแต่ว่าพ่อจับสาม
แต่ว่าหลักร้อยผมมักเจ็ดที่พ่องวดเนี่ย
อ๋อ
ครับผมจะใส่ก็จะเป็นเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้าเป็นจังซั่นไหมครับพ่อ
มีสิทธิ์มันมันก็
ครับ
มีสิทธิ์คือกัน <coughs> แต่เลขเลี่ยงบ่มาโดนแล้วเด้เจ็ดแปดเก้า
ครับ
สงสัยตั้งแต่ว่า ออกวันที่สิบเจ็ดนี่นะเนาะ
ครับ มันมันตรงกับวัน เอ่อ
กันออกวันที่สิบเจ็ดมันจะเป็นของ
ทางพุทธศาสนาอยู่
อันโยมพอเส้นสว่างหมด <laughs> สิบห้าสิบยังก็สิบห้าสิบเก้าก็
ครับ
สิบห้าสิบแปดสิบเก้า
ครับ
อีกสองวันก็ว่า
ครับ
ก็นี่ครับผมเนาะของ นี่ครับผมเช่นอุดรครับผมนี่นี่ของปูครับผมนี่ครับ นี่ครับ สามหนึ่งหาหนึ่งหา สามหนึ่งครับผมของเช่นอุดร
แคปมาได้ครับท่านผู้ชมครับ ครับ บนครับของปูสี่ศูนย์และกล่างครับล่างปูเพิ่นวงกลมให้แล้วครับผมส่วนบนปูเพิ่นกระเน้นว่าหลักแปดนะครับผมวันนี้ปูว่า แปดทั้งบนทั้งล่างสายมักเมยสายออกกำลังกายอย่าพลาดครับ อันนี้เป็นแนวทางของเซียนอุดรพ่ออุดรพ่อเซียนอุดรนะครับผม
มาแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ สามหนึ่งห้าหนึ่งห้าล่างสามหนึ่งพ่อเซียนอุดรเพิ่นให้วิ่งหนึ่งบนล่างครับ ฝากไว้พิจารณาเด้อครับผมคลิปนี้กับซัมนี้เนาะครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
งวดนี้เอา